สวัสดีครับ วันนี้นะอยู่กับผมครับช่องบักสันบ้านนาครับผม วันนี้ผมก็จะมากุดเขางัวนะครับผมสอนวิธีกุดเขางัวนะครับผมโอ้วันนี้ผมสั่นครับ <laughs> หนักกลมดิ้วเลย <laughs> ทำงานแต่ละวันกลมเรื่อยกลมเรื่อยเลยนะนี่ อ่ะวันนี้ครับผมก็จะมาแนะนำนะครับยานะครับ มีอยู่ สามตัวนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้มากหรอก มียาอะไรบ้างผมพอผมไม่ได้แปลภาษานะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วย แต่ที่รู้ก็รู้ว่ายาตรงไหนฉีดตรงไหนนะครับ นี่ครับ นี่ครับยา นี่ครับ ชื่อนี่นะครับ นี่ครับ ยาตัวนี้นะครับ มันก็จะกลับหัวกลับหางหน่อยเพราะผมใช้กล้องหน้านะครับ นี่ครับ ฉีดยาตัวนี้ฉีดสลบนะครับ ฉีดสลบ นะผมจะฉีดให้ดูครับนี่ยาตัวแรกนะครับ นี่คือยาตัวที่สองครับ ขีดตรงเขาครับ ก่อนจะตอนเขามันครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับมันจะกลับหัวกลับหางหน่อยครับเพราะว่าใช้กล้องหน้านะครับ นี่คือยาตัวสุดท้ายครับ นี่นี่ครับ ผมก็ไม่ได้แปลเหมือนกันว่าเป็นยาอะไร นะครับนี่ครับยาตัวสุดท้ายไปแปลเอาไปหาเอาค้นหาเอานะครับนี่ชื่อมัน ค้นหาเอามีตัวอะไรไปค้นหาเอานะครับ พอตอนเขาเสร็จแล้วครับนี่ครับ ยาสเปรย์ ฉีดเขาหัวหัวเขา กันเชื้อรากัน แมงกันอะไรให้ หรือว่าให้แผลมันแห้งเร็วครับยาตัวนี้ มีขายบ้านเองก็มีขายนะครับทั่วไป บ้านเองที่เขาก็จำหน่าย เอาไปฉีดแผลไก่แผลเกยได้หมดนะครับตัวนี้ อ่ะผมจะพาไปดูครับ ว่ายาตัวแรกฉีดตรงไหนนะครับไปไปดูกันเลยครับผม นี่ครับ ยาตัวแรกนะครับ คือยาสลบนะครับ ฉีดไปนะครับงัวอายุไม่เกิน สองสัปดาห์นะครับไม่เกินสองสัปดาห์ประมาณ เอาตีไปครึ่งเดือนนะครับครึ่งเดือนสิบห้าวันก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับขีดไปที่นะครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่ ไม่ถึงหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ไปแค่ ศูนย์จุดสี่ พอนะครับ เทตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่เกินไปก็ใส่ ศูนย์จุดห้า นะครับนี่ครับ ถ้ามันตัวใหญ่เองก็ใส่ ศูนย์จุดห้า นะครับนี่ครับ หนึ่งซีซี สองซีซีนะครับสามซีซี นี่ครับแต่ไม่ถึงซีซีนะครับถึงแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า นะครับนี่ครับขีดไปตรงนี้นะครับอ่ะผมจะให้ดู นี่ครับยาสลบ นี่ครับ ขีด ขีดฝั่ง ฝั่งขวานะครับ ขีดฝั่งขวานะครับ หรือจะขีดฝั่งซ้ายก็ได้นะครับ ขีดเข้าไปตรงไหล่นะครับ ไหล่งัวตรงบนช่องไหล่งัวหัวคอนี่ครับตรงบนช่วงขานี่ครับนี่นะครับช่วงนี้นะครับนี่นะครับ อ่ะขีดเข้าไปครับปั๊บ นี่ครับนี่คือขั้นตอนต่อไปนะครับใช้ยาตัวนี้นะครับ นี่ครับ ใช้ยาตัวนี้นะครับเป็นยาขีดเขานะครับ ยาตัวนี้ขีดขีดไปนะครับ ข้างละห้า ซีซีนะครับ ห้าซีซีนะครับ มาผมก็จะบอกว่าขีดตรงไหนนะครับ ดึงยาเข้าไปเลยครับห้าซีซีนะครับ สองเข็มนะครับเข็มละข้างนะครับตรง ตรงเขานะครับ มันจะมีช่วงนี้นะครับช่วงใต้ตาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นร่อง ร่องที่เขาขึ้นนะครับ ลากเขานะครับนี่เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ครับมันจะเป็นร่องนะครับถ้าเองกดลงมันจะเป็นบุบบุบลงไปนะครับเองแทงเข้าไปเลยครับเฉียงเฉียงหน่อยครับ เฉียงเฉียงเสมอหูอย่างนี้นะครับ แทงเข้าไปครับ แล้วก็ใส่เลยครับ สองข้างนะครับสองข้างนะครับยาตัวนี้ขีดสองข้างเลยนะครับ นี่คือขั้นตอนที่สองนะครับหลังจากฉีดยาสลบแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปนี่นะครับเรียบร้อยครับ รอนะครับจักประมาณ หนึ่งนาทีนะครับ ให้ยามัน เซ็ตตัวนะครับ ให้ยามีปฏิกิริยาอย่างไร <laughs> ก็บอกไม่ถูกและไปจักนาทีนึงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับไปไปดูขั้นตอนต่อไปครับผม อ่ะขั้นตอนต่อไปคือการตอนเขางัวนะครับนี่ครับใช่ ตัวหัวแรงนะครับ ตัวหัวแรงตัวนี้ นี่ครับ คำหาเขานะครับ มันจะมีเขาหน่อยๆโผล่ออกมานิดนึงนะครับนี่ก็คำหา สองฝั่งอ๋อนี่คือเขามันนะครับ ครับมันจะไม่ค่อยเห็นเราก็ขนมันเยอะนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มันจะโผล่ออกมา นี่นะครับ ทำให้นี่สุดๆนะครับถ้าเอาลงแล้วให้มันขาดได้ ให้มันขาดเร็วที่สุดนะครับ กะระยะก่อนนะครับให้มันตรงนี่ครับให้มันอยู่ในรูตัว เครื่องตัวนี้นะครับ ถ้างั้นถ้าไม่ให้มันออกถ้าถ้า ไม่ให้มันตรงนี่มันก็ มันก็ไม่สวยนะครับเวลามันใหญ่ขึ้นมางัวมันจะไม่สวยนะ เขามันจะไม่สวยกะเราก่อนครับกะก่อนกะวงก่อนถูกต้องไหม พอดีไหม กะใหม่อีกถ้าไม่ถูกพอดีอ่ะเวลาพอพอมันพอดีปั๊บนี่จัดเข้าไปเลยครับ หมุนหมุนหมุนครับให้เนื้อมันขาด งัดขึ้นนี่ครับ นี่ครับเห็นไหม เนื้อเขา ให้ดูครับนี่เนื้อเขานะครับ นี่ครับ ต่อมันต่อหัวมันนี่ครับ พอตอนเราก็เป็นแบบนี้ครับ จะประมาณสามเดือนมันก็จะปิดนะครับแผลมันก็จะปิดรู เนื้อก็จะปิดปิดปิดรูเนื้อมันจะมาเกิดมาปิดรูตรงนี้ พอปิดรูปั๊บมันก็หายแล้วเป็นแผลออกเกล็ดแรกลอกลอกเกล็ดนะครับสองข้างเลยนะครับ ข้างอีกข้าง อยากตรงนี้นะครับอยากตรงคำหาเขานี่แหละแล้วก็ ตัวโคตรนี่ นี่ครับอ๋อมันตรงครับพอมันตรงเราก็ จัดเข้าไปเลยครับ หมุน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 นะครับแล้วก็งัดนะครับ ถ้ามันไม่ขาดก็ อีกทีนึงครับนี่ จบนะครับ นี่ครับ คือสวยนะครับไม่ต้องไปล้นก็ได้เขาครับนี่ถ้าจะอยากจะให้มันสวยจริงๆก็ให้มันล้นเอาตรงนี้ไม่มีให้ไม่จำเป็นครับ เอาไว้เอาไว้ธรรมดาครับตอนนี้ ต้องยากครับนี่ ธรรมดา แล้วก็หาเอง นะ เอาขั้นตอนต่อไปครับ นี่นะครับยาตัวนี้ ให้ดู ขุดเขางัวเสร็จแล้วครับ นี่ครับเวลาเองขุดเขางัวเสร็จแล้วใช่ไหมนี่ครับยาตัวนี้นะครับ ขีดเข็มสุดท้ายนะครับ ขีดไป หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ขีดไปตรงนี้นะครับ นี่ เข้าไปปั๊บ หนึ่งเข็ม สุดท้ายเลยก็คือตัวนี้นะครับสุดท้ายเลยสเปรย์นะครับ สเปรย์ครับ ฉีดเข้าไปตรงที่อิงตอนนะครับฉีดไปนะครับเยอะๆ นะครับ พอฉีดไปครับนี่มันจะเดือดเลยขาเชื่อ แผลมันก็จะ ไม่สดมันจะนี่ละมันจะทำปฏิกิริยากับ เนื้อละ ขาเชื่อ ฉีดไปอ้อมไป นี่ครับ เรียบร้อย มีปัญหานะครับขีด นี่ครับ เสร็จเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เดี๋ยวมันก็หายครับ ฉีดยากันไปแล้ว